ถอดของมาเงี้ยพูดไปด้วย
แก้คุณไสย เอาของออก
ถ่ายให้มันนานๆหน่อยแม่จิ๋มบอก สัก2 นาทีก็ได้
แปลว่าไอ้อยู่ร้านเยอะๆเนี่ย
เดี๋ยวข้างหน้าจะให้อาจารย์กด อันนี้โล่งเนาะ
โล่งเลย
ร้องออกเสียงเลยเนาะ
อาจารย์จะกดข้างหน้า
เอา นั่ง
กดช่วงหัวเข่านะ ไปกดแต่ขาไม่ใช่อยู่กดหัวเข่าไปด้วย
เอาคนลองไป
ร้องเลย
<laughs>
เนี่ยมาถ่ายตรงเทียนหมด
ไม่ยอมออกนะ
มันไม่
เทียนวน
จนมันหมุน เขาอยากออกจะพาที่ออกก็ไม่ได้
เอาพูดแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วมาเลย
เอามือออกเลยครับเอาอะไรออกเลย
ออกเลยขยับออกเลย
ดึงนะ
ลุกยางออกเลยยางขยับออกเลย
ถอยหลัง
ขยับออกฝั่งนี้
ถอยหลัง
ปล่อยจะลดออก
นี่บอกกดนี่ แกเหลือช่องหน้าอกอ่ะช่องไหล่ก็โล่งเลย
ก้มนั่งเจ็บขาก้มลงเลยเบาไหม ก้มขาก้มหน้าลง
ไปกดไปกดไปกดดู
กดอะไร
จับตีนแกกดเข่าไปไว้
ทับเลย
วางเลยครับวาง หายปวดไหมหลัง
ได้เอาดัน ดิ่ง ตามแขนแล้วปุ๊บ
อันนี้ยังบวกเลย
ดัง อดทนสู้มันสู้มันให้มันได้ไม่ต้องไปกลัว
ไม่ต้องกิน ให้มันออกมาเลยถ้าเรากินเนี่ยมันจะไม่ออก ปล่อยมันปกติเลยปล่อย
ได้ถึงนาทีไม่มีจะโอเอง
มาคิดที่เมมหาดาโป รู้ละรู้ละ ไปแล้ว เอา
เสร็จแล้ว
เองขยับตัวหมุนตัวเลยนะหมุนตัวออกเลยข้างออกเลยออกไปเลย